สวัสดีจ้า นงนาท ชาแนลนะคะ วันนี้มีเมนู นำเสนอ ตำกุ้งสดค่ะทุกคน มาดูวิธีทำกันเลยค่ะ ก่อนอื่นก็ต้องแกะกุ้งก่อน แกะเปลือกกุ้งออกก่อนค่ะ แล้วล้างเกลือล้างโซดาให้สะอาดก่อนนะคะ แล้วค่อยมาตำค่ะ มาดูวิธีทำกันเลยค่ะทุกคน มาจ้า มาดูวิธีทำมาดูวิธีการแกะกุ้งเด้อทุกคน แกะบ่ยากดอก แกะง่าย แกะง่ายจ้ะทุกคน แกะง่ายนะ แกะกุ้งเนี่ย ใช้ช้อนค่ะ ใช้ช้อน ตำกุ้งสดค่ะทุกคน ตำกุ้งสดนะคะ แกะง่ายค่ะกุ้งเนี่ย แกะบ่ยากดอก แกะง่ายง่าย มาตำกุ้งสดค่ะทุกคน เราก็เอาเส้นหลังออกพร้อมเด้อ เส้นหลังมันเอาไม้จิ้มฟันจิ้มออกจิ้มง่ายๆค่ะทุกคน แล้วก็ล้างน้ำน้ำเกลือ ล้างน้ำเกลือล้างโซดาด้วยค่ะทุกคน ง่ายๆค่ะ เมนูตำกุ้งสดค่ะ มารับชมกันเลยค่ะทุกคน มารับชมกันเลยนะคะ ในที่สุดกุ้งของเราก็แกะแล้วค่ะ เดี๋ยวมาเอาไส้ออกค่ะทุกคน เดี๋ยวมาเอาไส้ออกเด้อ วิธีทำไส้ออกก็ไม่ยากค่ะเนี่ย มาดูวิธีทำค่ะทุกคน ทำง่ายเด้อนี่ จิ้มไม้จิ้มฟันลงไปค่ะ ดึงออกนี่เห็นไหม เห็นไหมคะ เห็นไหม เอาออกแบบง่ายได้เลยค่ะทุกคน เห็นไหมคะ เห็นไหมคะ ไม้จิ้มฟันจิ้มลงไปที่หางมันค่ะ ง่ายได้เลยค่ะทุกคน เอาไส้ออกแบบง่ายๆเลยค่ะ มาดูวิธีทำกันเลยนะคะทุกคน จะตำกุ้งสดกินนะคะ กุ้งสดตำยั่วๆค่ะ เอา ตำกุ้งสดยั่วๆนะคะ เห็นไหมคะ เห็นไหม เห็นไส้มันไหม ออกง่ายๆเลยนะ มันบังเนาะ เอาไม้จิ้มฟันจิ้มมา เห็นไหมคะ มองเห็นไหมคะ มองเห็นไหม เอาไส้ออกค่ะ เอาไส้กุ้งออก เส้นหลังมันเนาะ เสร็จแล้วค่ะ เอาเส้นหลังออกเรียบร้อยแล้วค่ะทุกคน เราก็จะมาแช่โซดานะคะ มาแช่โซดาค่ะ เราก็จะมาตำค่ะ แช่โซดาเด้อ แช่โซดาค่ะ ให้มันกรอบ ให้มันเด้ง แช่ไว้พักหนึ่งค่ะ แล้วก็จะมาตำพริกตำกระเทียมนะคะ มาตำกันเลยค่ะ มาดูวิธีตำกันเลยค่ะ อร่อยอร่อย มารับชมกันเลยนะคะทุกคน ตำกุ้งสดกันเลยค่ะทุกคนมา มาดูวิธีตำกุ้งสดกันเลยค่ะทุกคน กระเทียมด้วยนี่พริกขี้หนูแดงค่ะ พริกขี้หนูแดงค่ะตำลงไปตำลงไปใส่ชูรสจักหน่อยก่อนเดี๋ยวมันจะกระเด็นเข้าตาค่ะทุกคน จะกระเด็นเข้าตาเนาะ เมนูตำกุ้งสดค่ะ ตำพริกตำกระเทียมให้แหลกเด้อค่ะพี่น้องจ้า มาตำกุ้งสดกันค่ะ เครื่องปรุงกันเลยค่ะทุกคนน้ำปลาร้าขาดไม่ได้ก็คือน้ำปลาร้า น้ำปลาร้าชูรส น้ำตาลทรายค่ะทุกคนน้ำตาลทรายเด้อ ส่วนประกอบน้ำตาลทรายค่ะไม่ต้องหวานเด้อค่ะไม่ต้องหวาน น้ำตาลทรายค่ะ มะเขือเทศ มะเขือเทศที่เราเตรียมไว้น้ำมะนาวค่ะมะนาวมะเขือเทศมา ใส่ลงไป ใส่ลงไปค่ะใส่หลายๆโหลด ใส่ลงไปนะคะทุกคนใส่ลงไปค่ะ อืม ใส่เยอะๆค่ะทุกคนแล้วก็มะนาวเด้อมะนาว เอาเปรี้ยวๆเด้อค่ะเปรี้ยวๆพอเปรี้ยวมันบ่แซ่บ เอารสจัดจ้านเลยค่ะ มะนาวเราก็เตรียมไว้แล้ว บีบน้ำมะนาวกันเลยทุกคนบีบน้ำมะนาวกันเลยค่ะ บางคนเขาก็ใส่เปลือกมะนาวเนาะแต่ไม่ใส่หรอกมันจะขม เอาเปรี้ยวๆเลยมันจะได้แซ่บๆ เปรี้ยวๆเลยเด้อมันจะได้แซ่บๆค่ะ เพราะเปรี้ยวมันบ่แซ่บเด้อ รสจัดจ้าน รสจัดจ้านนะคะตำกุ้งสดค่ะ มามาคุเลคุเลกันค่ะ มาคุเลคุเลกันเด้อ อันนี้กุ้งค่ะกุ้งกุ้งแช่โซดาไว้นี่เด้งๆเลย ไม่ต้องล้าง ไม่ต้องล้างนะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ ใส่กุ้งลงไปเลยค่ะ ใส่กุ้งลงไปเลยกุ้งแช่โซดามา มาตำกันเลยค่ะทุกคนมาตำกันเลย ตำกุ้งสดยั่วๆค่ะ เดี๋ยวยายไก่จะขอชิมสักหน่อยเด้อ เดี๋ยวล้างช้อนก่อนค่ะ ขอชิมก่อนนะ ขอชิมสักหน่อยค่ะ รสชาติพอดีหรือยัง ขาดอะไร อืม แซ่บหลาย นิดนึง นิดนึง เดี๋ยวเค็ม พอ แซ่บแห้ง แซ่บแห้ง ในที่สุด กุ้งของยายไก่ก็เสร็จแล้วนะคะทุกคน แซ่บหลายเด้อ คุเลคุเลเข้ากันค่ะ เตรียมจานค่ะทุกคนมาเตรียมจานนะคะ เสร็จแล้วค่ะ รสชาติอร่อยแล้วนะคะ เสร็จแล้วนะคะทุกคน มา ตักใส่จานเลยค่ะ ตักใส่จาน ตักใส่จานเลยเด้อ จานล้างไว้แล้วล่ะ ล้างใหม่อีก มา เมนูของโปรดค่ะ มา เมนูตำกุ้งสดนะคะทุกคน รับรองว่าเมนูนี้แซ่บหลายเด้อ มากินนำกันค่ะ อืม เป็นตาแซ่บแท้ มะเขือเทศก็กินได้นะคะ ใส่เยอะๆเลย ชอบกินมะเขือเทศค่ะ ตำกุ้งสดอร่อยๆนะคะ โอ้ย เป็นตาแซ่บเลยเนาะบัดนี้ เป็นอย่างไรบ้าง น่ากินไหมคะ ตำกุ้งสดของยายไก่ จังแมนมันแซ่บเด้อค่ะพี่น้อง มากินนำกันค่ะทุกคน แซ่บแซ่บค่ะ มาเด้อมาเด้อ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์ให้ยายไก่ด้วยนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนค่ะ เพื่อจะได้รับชมคลิปใหม่ๆ ขอขอบคุณทุกกำลังใจค่ะ ที่เข้ามารับชม ขอขอบคุณทุกทุกคนนะคะ มากินตำกุ้งสดนำกันเด้อค่ะพี่น้อง เพื่อนๆแซ่บแซ่บค่ะ รับรองว่าเมนูนี้อร่อยค่ะทุกคน มาแซ่บนำกันค่ะ มาแซ่บนำกัน น้ำลายหกน้ำลายไหลเลยค่ะทุกคน เมนูอร่อยค่ะ เมนูอร่อย ขอขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ที่เข้ามารับชม บ๊ายบายค่ะทุกคน บ๊ายบายค่ะ มาเด้อค่ะพี่น้อง สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีค่ะ มากินตำกุ้งสดนำกันค่ะ โอ้ย จังแมนมันแซ่บ ตำเสร็จใหม่ๆเลยค่ะ มาเด้อค่ะ มาเด้อ แซ่บแซ่บค่ะ แซ่บแซ่บ มาเด้อ มาเด้อ